ว้าว โอ้โหแม่นเกินไป
เรือก็ยาว
โอ้ยแม่เก็บไปเลยหนึ่งตัว
สวัสดีค่ะ
ครับ
รีวิววันนี้กับอันนี้กับ
อันนี้คืออะไรครับค่อยๆพูดครับ
มันคืออะไรอะครับ
ไข่กับอันนี้
ไข่รูปอะไรครับ
ลูก
อันนี้มันคือรูปอะไรครับ
ไข่
ไข่อะมีไข่แล้วก็มีรูปอะไรอีกครับ
ลูกไดโนเสาร์ทีเล็ก
อ๋อมีทีเล็กด้วยแล้วมีอะไร
นี่เรือซบ
มีโทรศัพท์
อืม
นี่กับอันนี้ต้นไม้ด้วย
ไหน
ต้นไม้ด้วย
โห
ไข่ด้วย อันทีเล็ก
อ๋อแล้วอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ที่ ปีน
ปืน
อันนี้น่าศูนย์อันนี้น่าศูนย์
กระสุนนะอันนี้กระสุนนะเพื่อนๆ อันนี้กระสุนนะเพื่อน
อันนี้ปืนแม่ใช่ไหม อันไหนของไดโนครับ
ๆโอเค โอเคครับของไดโนอยู่ไหนครับโอ้โหเท่สุดๆไปเลย
โอ้โห เราจะแข่งกันยังไงครับ
เราจะเล่นกันยังไงดีนะ
ต้องยิง
ยิงเหรอเอามา
ยิงเหรอ
อันนี้
ตั้งตรงนี้ดีไหม ตั้งตรงนี้ดีไหม
ได้
โอเคแกะกันเลยนะ
ดูที่ใครจะยิงล้มได้มากกว่ากัน
มาแกะกันเลยนะเราจะแกะเดี๋ยวแม็กบาร์ น้องไดโนจับเรียงเลย เดี๋ยวแม็กบาร์เดี๋ยวแม่เอาออกให้นะแม็กบาร์
อะไรตกอ่ะ ทีเล็ก
ทีเล็กไหน
ดีเลยอันนี้ตัวอะไรครับ
เฮียท็อป
นี่ครับ
ไหนโอ้โห
พันอะไรอ่ะ
<laughs>
อันนี้อ่ะ
ให้แม่ซื้อหนังสือไดโนเสาร์
คอยาว
ยาว
ให้สิลูกจะได้รู้จักสายพันธุ์
อันนี้ล่ะ
ที คอยาวอย่าง
อันนี้ล่ะ
ทีเล็ก
อ้าวอันนี้ล่ะแม่ชอบตัวนี้มากเลยน่ารัก
ไหนอ่ะ
ตัวนี้ใครจะยิงล้มมันเนี่ย
อ้าวแล้วตัวนี้น่ะโนตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะคืออะไรอ่ะ
ต้นไม้
โอ้ช่วยกันเรียนใหญ่เลยครับ
อันนี้เราไดโนเสาร์เขามาปกป้องไข่ของเขาอยู่
อืมสวยเลยอ่ะ มีไฟประดับด้วย
ชอบ
อ๋อขามันเบี้ยวด้วย
ระวังตั้งได้
อ๋อมันมีตังค์นะ มีตังค์เลย
เอาแล้วครบแล้ว
ต่อไปเราจะไปแกะปืนกันเลยเอาลงไปเลย
แกะปืนแล้วแม่จะแกะปืน
ต้องแกะปีน
เดี๋ยวแม่แกะให้
ต้องฉีกตรงนี้ก่อน
โนโชว์นี้ครับโนโชว์นี่เดี๋ยวแม่แกะให้ อือหือ
อารมณ์กัน
โกงหรือเปล่าเราอะ โกงหรือเปล่า
กล่องเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย มาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว ไม่ได้อ่ะ
แป๊บนึงครับ
มันทำตรงไหนเนี่ยอันเนี้ย
อ่า ครับ
มันทำตรงไหนอ่ะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงนะครับสอน
ก็ดึงแล้วพร้อมยัง
ดึงนะลูก
เดี๋ยวโนเล็ง โนเล็งเลย ว้ย
ลั่นลั่น
ดูแม่นะ
เอ้ยฉลาด
ดึงเออ
นะ
อึ๊บ
คุณโกงแล้วเนี่ยคุณเอื้อมเอาอ่ะ
มา แข็ง แม่เล็งให้ เฮ้ยโอ้โห้
โอ ยหนึ่งคะแนนโอ้
ไม่โดน
ไดโนได้หนึ่งคะแนนครับ
เราดึงได้ เรายังไม่ได้ดึงเลยลูก
คุณโกงทุกช็อตแหละคุณไดโน
แม่
อ่ะเล่ง คุณไดโนได้หนึ่งตัวแล้วอะ
ไดโนนำ
โอ้ย ไอ้ไม่ล้มอ่ะแม่ ไม่ล้มอ่ะ แม่แบบเล่งนี้เลย นอนเล็งเลย เด้งมาโดนแม่ แม่เล็งนะ
เอาเลยนะ
เรียบร้อย
โอ้โห
ลูกสาวกำนันนะรู้จักเปล่า
คนละหนึ่งคะแนนครับ
เอ้ย
โอ้โห คุณเล็งขนาดนี้คุณยังไม่โดนอ่ะ
เอ้ยมันแน่นไปมันแน่นไป เอ้ยระวังโดนหน้านะคะคุณเข้าไปใกล้อ่ะเอ้ย
ไม่โดนเลย
โดนแต่ไม่ล้ม
<laughs> มีขิงมีขิง
ไม่ต้องทำ
อ้าว
น่ารัก
หยุดงง
อยากชนะ อยากชนะเขาอะ ห้ามชนะ <laughs> อื้อหือ
เราเล็งตัวเดียวกันไหมเนี่ย
ให้แม่ดึงให้สิลูก
น้องอย่าโดนทีเล็ก
ยิงไม่โดนเลย
เนี่ยทีเล็ก
โอ้โห นี
โอ้โห
่ ลูกสาวกำนัน
โอ้เขานอนยิงครับเขาจะนอนยิงครับให้แม่ดึงให้ลูกให้แม่ดึงให้ นะโนใส่ลูกกระสุนอย่างเดียว เล็งก่อนสิลูกเลยให้แม่สอนไหม
แม่ยังไม่ลงเลยลูกแม่ไม่โดนเลย
เหลือกี่ตัวครับเนี่ย
แม่โดนไปสอง
หนูโดนทีเล็ก
เหรอ
ใครโดนก่อนกัน
ไม่โดน
โอ้โหแม่นเกินไป
เหลือคอยาว ไอ้
เนี่ยเอาน้ำสุดแล้ว
เนี่ย
ลงไปแล้ว
โอ้ เหลือเนี่ยไซเทอร์ท็อปกับสีเขียวอ่ะ
เหลือไอ้ขาวไอ้ขาวโอ้ไอ้ขาว
สีเขียวด้วย
เนี่ยเหมือนตุกเหมือนปืนโน ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ล่วงนะครับ ล่วงเลยครับ
ข้างนอก
อ๋อเจอสีเขียวด้วยนี่โน
เขียวตัวหนึ่งครับ โอ้โหสีเขียวแข็งแรงครับโดนยิงยังไม่เป็นไรครับคงกระพัน
เร่ง อี ไม่ล้มโน เขาไม่ล้ม
ก็คือ
น้องไม่ใส่กระสุนเลย
ชุด นี่
โอเคครับเราเป็นพวกเดียวกันแล้วนะครับ ขอดูนะ
ไม่ล้มครับ
แน่นตักเลย
อ้าวอ้าว ไม่หลุด
ชุด นี่ชุดนี่
โน้ตจัดการ
ตอนนี้นะใครยิงทีละตัวนะครับใครยิงล้มเก็บไว้เลยนะครับตัวนี้จบเกมใครจะยิงล้มได้มากกว่ากัน
แม่แน่เลย
ตัวที่หนึ่ง
No no
ไม่ล้มครับ
ไอ้ย
อ้าว
นะครับ <laughs> คุณวางแผนอะไรคุณไดโน
คุณไม่มีกฎเกณฑ์แล้วล่ะคุณ อ๋อให้แม่เหรอครับขอบคุณครับ พร้อม พร้อมไหมครับ
พร้อม
ยิง
นี่
โอ้ย
อ้าว
นี่
ไอ้
ไม่โดนทั้งคู่ครับ จะล่วงไหมครับวันนี้
จะโดนไหมครับวันนี้
ตัวที่หนึ่งจะเป็นของใครครับ
โน
แม่
โน
โอ้โหโน
ล้มยากจัง อันนี้ครับตามไป
ยิงไข่ง่ายกว่าไหม
ตอนนอนแล้ว
เอ้ย
ตัวที่หนึ่งจะเป็นของใครครับ <laughs> โอ
เรียบร้อยตัวต่อไป
้ ยแม่เก็บไปเลยหนึ่งตัว ตัวที่สอง
ตัวที่สองครับอันนั้นตอนนั้นลงมาเลย
ให้แม่ก่อนลูกเอาไปให้แม่ลูก ตัวที่สองโอ้ได้เลยครับลมเก็บมาเลยครับ
โอ้ เอาไปเอามาไปเอามาไปเอาต้นไม้มา
โอ้โห
ตัวต่อไป
เอาตัวไหนครับตัวต่อไปตัวที่ไหนคนละหนึ่งคะแนน
ไม่เอาทีเล็ก
โอ้โหของใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่
ทีเล็กต้องให้2คะแนนเลยมั้งเนี่ยพระเอกของเกมเลยเนี่ย
เราเล่าทำไมอ่ะ
กับใครครับ
ป้า
กับแม่ไม่ใช่หรอเมื่อกี้โนไปแล้วอ่ะ
โน โน เอา
ใช่
เนี่ย
อ่ะตาโน ต้องต่อคิว ใช่
โอ้โห ล้มอีกแล้ว
อันนี้ไม่ได้โดนกระสุนนะครับ <laughs> โดนปืนจี้
ใช่ไหม ใครได้
ตายแล้ว
โอ้โหโดนนำแม่แล้วครับ2คะแนน
เย้เย้ ให้หนูให้แม่
โอ้โหให้แม่เหรอลูก
ไม่เอานี้
ตั้งไว้ก่อน ตัวที่3จะเป็นของใครครับ
ของแม่
โอเคครับ
โอ้โหแม่ไม่โดนครับ
ไม่โดน
ถึงโอกาสของไดโนครับ
ตายน้องทำไมอ่ะ
ยิงเลยโนยิงเลยตายโนครับ
นอนยิงเองไง เห็นไหม
น่าดูนะแม่แม่นโอ้โหแม่นขนาดไหนแม่ สุดยอด สุดยอดจริงเลย คุณไปฝึกมาจากไหนครับ คุณอยู่กองกำลังหน่วยไหนครับเนี่ย คุณอยู่
ให้แม่เหรอ
หน่วยซิลหรือเปล่าครับแม่นมาก
ซิมไหนครับ
3คะแนนแล้ว
อ่ะตั้งต่อตั้งต่อ
ไหนอ่ะ
มา
ครับตัวต่อไปตัวไหน
นี่
โอ้ตัวนี้จะตั้งยังไงดีอะ
ทำอย่างนี้
จะล้มไหมเนี่ย
<laughs> คนละโยชน์
เอาเหรอ เล็งหัวก่อน โดนไหม
ดูโอ้ยเป็นไงล่ะเอ้ยกระดึกมาแล้วกระดึกมาแล้ว เอ้าหู
จัดการโน่เร็วเร็ว
เก็บโง่อย่าตัวเนี้ยดูแล้วดูความแม่นของเขาดูความแม่นของเขา
ดูความเก่งปากนะครับดูความเก่งปาก
โอ้โหล้มเป็นไงล่ะแม่ สุดยอด
เราทำท่าเป่าปืนเนี่ย
เก็บมาสิลูกยิงโดนแล้วอะเร็ว
ไหน
น่ายิงตูดเปิดแล้วเนี่ยไดโนเสาร์อะ
เอา
โอ้โหเขายิงโดนเขายังไม่รู้ตัวเลยเขาเนี่ย
ฉันตายแล้วเหรอ
ครับ แม่นจังเลยอ่ะ
สีดำอ่ะ
โหไปเรียนที่ไหนมาเนี่ย
โอ้เหลือแค่4ตัวแม่ตามทันไหมเนี่ย
ไม่ทัน
มโนนี่
โอเค ให้แม่ยิงก่อนมั่งปล่อยให้แม่หน่อย
เพราะ
แม่ไม่แม่นเลยอ่ะแม่
เสียดายจัง
ไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย ไม่ได้ตัวเดียวเอง
ตาโนครับตาโน ไม่ใช่
โอ้โหสูสีครับรอบนี้ โอ้โหสูสีครับ โอ้โหยังไม่ล้มครับเขาอึดมากตัวนี้ โอ้โห
ล้มเลย
ตั้งใหม่ครับล้มยากครับตัวนี้
ยิง
โอ้ยังไม่ล้มครับ โอ้โหตัวนี้อึดจริงๆอ้าว
ไอ้น้องเอง
เหรอตั้งก่อนลูก
พยายามกินไก่
จะล้มไหมน่ะ
ลำกล้องนิดนึงครับ
โอ้
ไม่รู้เลย
ล้มไหม
ไม่ล้ม
แม่ไม่แม่นเหมือนไดโนเลยอ่ะ ยิงยังไงบอกแม่หน่อยสิ แม่เล็งไม่ได้เลยอ่ะ
โน ยิง
เงี้ยว
ไป
โอ้ไม่ล้มครับ เสยก้นยิงเสยก้น
เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวกัน
ยิง
ปิ้ว ปิ้ว
แต่ละคน
แม่ขอกินก่อนได้ไหม
ไม่ได้
โอเค
เย้
ไป
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เกิดแล้ว
ยิงหัวมันเลย เย้ ขอบคุณครับ
เอาแล้วสูสีแล้วตัวต่อไปครับ3-2ใช่ไหม
นี่ เฮ้ยจะล้มไม่สวยอ่ะ
ดูแม่เขา โอ้โหโดนอีกแล้ว
โดนแต่ไม่ลง
โอ้ยแม่นมากแม่ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนตีตื้นมา 4-3
ขอบคุณค่ะ
เอาครับเหลืออีก2ตัวเอาตั้งเลยครับ ไปเนาะเหลืออีก2ตัวแล้วโดนน้ำอยู่อย่ายอมแพ้เขา ใครยิงก่อนเอาแล้วใครยิงก่อน
โน
แม่แม่จะยิงแล้วแม่จะยิงแล้ว <laughs> ไม่ล้ม ไม่ล้มโอ้แข็งแรงมากเลย
ตัวไหนอ่ะ
ลูกทีเล็กกว่าตัวเนี้ย
เอาได้ นี่มาเลย
โอ้โนได้เหรอโอ้ได้อีกหนึ่งคะแนนแล้วแม่โนได้โอ้โหยิงไข่กระเด็น มาเร็วๆตัวนู้นใครจะได้เร็ว เร็วใครจะได้ตัวนี้
แต่ดิ้น
แม่เล็งหน่อย โอ้โห สรุปใครชนะครับเรโนครับ
โน
เรโนชนะเหรอครับ สนุกไหมลูก
หนู
อย่าลืม
กดติดตามให้โนครับ
แล้วกดอะไรอีก
กดราคาให้โนครับ
อ้าวแล้วทำไงอีก กดกระดิ่ง
กิน
และปิดกล้องยังไงสวัสดีครับก่อน
ด้วยกัน
บ๊ายบายก่อน
สวัสดีครับ